พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา คำให้การชาวกรุงเก่า เรื่อง พระเจ้าภูมินทราชา เมื่อพระสุริเยนทราธิบดีสวรรคตแล้ว ข้าราชการทั้งปวงจึงเชิญพระสุรินทรกุมาร ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระสุริเยนทราธิบดีขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ถวายพระนามว่า พระเจ้าภูมินทราชา ภายหลังปรากฏพระนามอีกอย่างหนึ่งว่า พระเจ้าบรรยงรัตนา พระเจ้าภูมินทราชามีพระอัครมเหสี ทรงพระนามว่า เจ้าฟ้าทองสุข เจ้าฟ้าทองสุขมีพระราชโอรส4องค์ มีพระนามว่า เจ้านรินทร์องค์หนึ่ง เจ้าฟ้าอภัยองค์หนึ่ง เจ้าฟ้าปรเมศองค์หนึ่ง เจ้าฟ้าทัพองค์หนึ่ง มีพระราชธิดา2องค์ มีพระนามว่า เจ้าฟ้าเทพองค์หนึ่ง เจ้าฟ้าปทุมมาองค์หนึ่ง เจ้าเสถมเหสีรองมีพระราชโอรสองค์หนึ่ง มีพระนามว่า เจ้าฟ้าพศ มีพระราชธิดา3องค์ มีพระนามว่า เจ้าฟ้าปุกองค์หนึ่ง เจ้าฟ้าหงส์องค์หนึ่ง เจ้าฟ้าพินองค์หนึ่ง รวมพระราชโอรสธิดาทั้งสองพระมเหสีเป็น10องค์ด้วยกัน พระเจ้าภูมินทราชา ทรงตั้งพระวรราชกุมารเป็นพระมหาอุปราช ตั้งโอรสผู้ใหญ่ของพระมหาอุปราชเป็นผู้ช่วย และพระเจ้าภูมินทราชาให้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง พระราชทานนามว่า วัดมเหยง ให้สร้างพระนอนไว้ในวัดองค์หนึ่ง ยาว60ศอก วงเล็บ ป่าโมก ครั้นจุลศักราช 1076 พวกยวนใหญ่ยกทัพเข้ามาตีกรุงกัมพูชา นักเทศเจ้ากรุงกัมพูชาสู้ยวนไม่ได้ ก็พาครอบครัวกับบริวารทั้งสิ้น500คน และช้างเผือกช้างหนึ่ง เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ถวายช้างเผือกแก่พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พระเจ้าภูมินทราชาก็ให้รับช้างเผือกไว้ พระราชทานนามว่า บรมรัตนากาศเกราชสิริวงศ์ แล้วรับสั่งให้ยกกองทัพใหญ่ไปตีกรุงกัมพูชา พวกยวนก็พากันแตกพ่ายหนีไปสิ้น พระเจ้าภูมินทราชา จึงรับสั่งให้พระเจ้ากรุงกัมพูชาออกไปปกครองบ้านเมืองดังเดิม พวกยวนรู้ว่าทหารไทยกลับแล้ว และพระเจ้ากรุงกัมพูชาออกมาอยู่อย่างเดิม ก็ยกทัพมาตีกัมพูชาอีก พระเจ้ากรุงกัมพูชาก็หนีเข้ามากรุงศรีอยุธยาอีก แต่เป็นอย่างนี้หลายครั้ง และในครั้งหลังพระเจ้าภูมินทราชาให้ทหารยกไปเข้าตีกัมพูชาคืนได้ แล้วรับสั่งให้เจ้ากรุงกัมพูชาออกไปอีก เจ้ากรุงกัมพูชาก็ทรงพระกันแสงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ได้อาศัยพระบารมีปกเกล้ามาหลายครั้งแล้วก็รักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้ ข้าพระองค์ไม่ไปแล้ว ขอรับราชการในกรุงศรีอยุธยาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงข้าพระองค์ไว้ในกรุงศรีอยุธยานี้เถิด พระเจ้าภูมินทราชาก็โปรดให้พระเจ้ากัมพูชาอยู่ในพระนครศรีอยุธยาตามประสงค์ ครั้นต่อมา พระเจ้าภูมินทราชา ทรงพระประชวรมีพระอาการหนัก เจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าประเมศจึงปรึกษากันว่า พระบิดาเราทรงพระประชวรมีพระอาการหนัก เห็นจะทรงพระชนอยู่ไม่นาน ถ้าพระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว ราชสมบัติจะตกอยู่กับพระมหาอุปราช ควรเราซึ่งเป็นพระราชโอรสจะซ่องสุมผู้คนไว้ให้มาก เวลาพระบิดาสวรรคตแล้ว จะได้ต่อสู้รักษาราชสมบัติไว้ มิให้ตกไปเป็นของพระมหาอุปราช และถึงในเวลานี้ก็ควรจะเกียดกันอย่าให้พระมหาอุปราชเข้าเฝ้าเยี่ยมเยือนพระอาการได้ เมื่อปรึกษาเห็นพร้อมกันดังนี้ ก็ตั้งซ่องสุมผู้คน ช้างม้าเป็นกำลังอันไว้มาก และอ้างรับสั่ง สั่งห้ามมิให้ใครเข้าเฝ้าเยี่ยมเยือนพระอาการได้แต่เป็นบางคราว พระเจ้าภูมินทราชาทรงพระประชวรหนักลง ก็เสด็จสวรรคต เมื่อพระเจ้าภูมินทราชาได้เสวยราชย์พระชนได้30 พรรษา อยู่ในราชสมบัติ 24 พรรษา ครั้นพระชนได้ 54 พรรษา ก็เสด็จสวรรคต เมื่อจุลศักราช 1093 ปี ติดตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา คำให้การชาวกรุงเก่า เรื่องต่อไปเรื่อง พระมหาธรรมราชา